นีใช่จ้า
ถึงแล้วครับผ่มนี่คืออีกร้านหนึ่งครัวจำแลงแปลงกายนั่นเองนะครับผมเป็นอาหารใต้เป็นแซบที่สองของวันนี้
ใช่แล้วหลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมชื่อถึงชื่อร้านจำแลงแปลงกายขายอาหารใต้จริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแนวฟิวชั่น
อ่า
จะกินยากไหม
เพราะว่าร้านก็ดูแบบ modern
อ่ะดูสมัยใหม่มาก
เท่มากเลยครับพี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าว่าที่นี่ตกลงแล้วทำไมถึงชื่อจำแลงแปลงกาย แล้วตกลงอาหารน่ะเออเป็นยังไง
แล้วเมนูเป็นยังไง ครับครับ
อ่ะไปเขาเปิดได้ไหมเนี่ย
เข้าไปข้างใน ประตูอยู่ฝั่งประตูอยู่ฝั่งนู้นคุณผู้ชม
เนี่ยป้ายเขาเขียน open
และตอนนี้ครับอยู่กับคุณแคนดี้และคุณกิมครับเจ้าของร้านครัวจำแลงแปลงกายนั่นเองครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ะสวัสดี
ผม
ครับ
ถามก่อนเลยว่าจำแลงแปลงกายคืออะไรครับผม
ก็จำแลงแปลงกายคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่แคนดี้เป็นคนใต้เหมือนที่
ค่ะ อ๋อเป็นคนใต้
อืม
ใช่ค่ะเป็นคนจังหวัดหาดเออไม่จังหวัดหาดใหญ่ไม่
เลย
จังหวัดหาดใหญ่ไปแล้ว
เป็นคนหาดใหญ่
จังหวัด
สงขลาหาดใหญ่
เลย
สงขลาค่ะ
ค่ะ
อำเภอหาดใหญ่สงขลาเนาะ
ใช่ทีนี้อาหารที่บ้านค่ะมันจะเป็นอาหารในครัวเรือนที่ทางบ้านชอบทานแล้ว
อืม
อืม
เราก็อยากจะเอามาแบบทำปรุงมาสู่สายตาประชาชน
เป็นอาหารใต้เลยใช่
เป็น
ใช่
ไหมครับ
อาหาร
ค่ะ
พื้นบ้าน
ใต้
ใช่ค่ะเป็นพื้นบ้าน
เลยแบบที่เรากินกัน
ใช่
เป็น
ตั้งแต่
ใช่
อาหาร
เด็กแบบ
ใช่
พื้น
นั้นใช่ไหม
ใช่
บ้านซึ่งอร่อยมากๆค่ะ
อันเนี้ยจำแลง
อืม
นี่คือจำแลงค่ะ
แล้วแปลงกายยังไง
แปลงกายก็คือว่าเรามองว่าอาหารไทยมันควรจะอัปเกรดมาตรฐานเนาะเนื่องจากว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วสูตรเราก็อร่อย
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเราก็เลยใช้วัตถุดิบที่เป็นพรีเมียม
อืม
อ่
นะครับอย่างเช่
อืม
า
นปูอลาสก้ากุ้งมังกร
ค่ะ
อ๋
lobster
เอามาใส่ใน
อ
มาใส่ในอาหารแล้วก็ตกแต่งใหม่ให้อาหาร
อาหารพื้นถิ่นของเราเนี่ยแหละ
คือ
อ่า
มันดูพรีเมียมขึ้นแต่รสชาติยังคง
เหมือน
เหมือนเดิม
ความเป็นใต้นะครับ
เหมือนเดิม
คือเครื่องแกงทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ แล้วอย่างสิ่งที่เป็นเมนูที่สื่อถึงการจำแลงแปลงกายของที่ร้านนี่มีอะไรบ้างคะ
ครับ เช่นอะไรครับ
โอ้โหวันนี้มีได้
อ่าพี่กิมบอก
เมนู
ชิมด้วยเนาะหนึ่งรายการนั่นคือว่าน้ำยาปูอลาสก้า
เลยค่ะ ค่ะ
โอ
ครับที่ต้องได้ทาน
้
ค่ะ
อันนี้เนื้อปูเราจะแกะให้หมดเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่า
ลูกค้าก็จะประมาณว่าสามารถทานปูทั้งตัวอลาสก้าที่อยู่ในหม้อ
อืม อืม
หม้อแกงใหญ่ๆอะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ได้ครับผมน่าสนใจ
แต่รสชาติยังใต้แท้
รสชาติเด็ดใช่
ใช่ค่ะ
อ่ารสชาติใต้
เพราะเครื่องแกงเราก็ทำด้วยด้วยที่ร้านเองนะครับไม่ได้
ค่ะใช่
อืม
ไปซื้อมานะ
ที่
ครับผม
ครับผม
ร้านเนี่ยมีเป็นกับข้าวแล้วก็มีอาหารจานเดียวครบเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือจะมาคนเดียวก็ได้
อืม
ใช่ค่ะ
มาคนเดียวก็ได้ครับ
มาเป็นครอบครัวก็ได้
กาแฟ
ค่ะ
แล้วก็ที่ร้านก็สามารถจัดงานเลี้ยงได้ซึ่งเรามีงานแต่ง
ก็มี อ่า
ค่ะ
เยอะงานจัดเลี้ยงงานวันเกิดงานปาร์ตี้งานแซยิดได้หมด
ใช่เพราะบริเวณเขาสามารถแบบ
ครับผม
เลยนะครับ
เขาสามารถแบ่งบริเวณจัด
ใช่ครับ
ค่ะ
อีเวนต์ได้หลายแบบ
ทุกจุดเลยใช่ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันเนาะทั้งจำแลงแล้วก็แปลง
อืม จำแลงและแปลง
แปลง
กาย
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 ใช่ค่ะ
ที่ร้านนี้เลยตอนนี้ขอบคุณ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณ
มากๆครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณ
พี่ๆทั้งสอง
สวัสดี
ครับสวัสดี
คนค่
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับ
มาคุณผู้ชมเรามากินอาหารของครัวจำแลงแปลงกายกันนิดนึง
คือ อันเนี้ยแบบน่ากินมากคุณผู้ชม
น่ากินมากเป็นแบบอาหารใต้ที่แบบ อันเนี้ยน่าจะเป็นจำแลง
อืม
ก็คือเป็นอาหารใต้แบบดั้งเดิมนะครับ เป็นสูตรจากหาดใหญ่
ที่ทุกครัวเรือนเขาจะทำทานกันนะคะซึ่งอันเนี้ยเริ่มต้นเลยเอาแบบเมนูง่ายสุดเลยคือใบเหลียงผัดไข่กุ้งเสียบ
คุณแคนดี้บอกนะครับผม ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็
เขาบอกอร่อยมาก
ตามมาด้วยนี่ หมูทอดกะปิครับผมแล้วก็แกงเหลืองไหลบัวสับปะรดปลากระพงน่ากินมาก
เออ ปลากระพง แล้วส่วนสุดท้ายก็คือยำส้มโอทรงเครื่องค่ะ
ทรงเครื่องนั่นเองครับผม
มาแบบจุกๆไปเลยอะ
ข้าวเลยจ้ะ ข้าวจากที่ไหนอะครับ จากที่นี่จากที่นี่ เฮ้ยเหนื่อย
ก็คือไม่มี story ค่ะไปค่ะเริ่มต้นที่
สิ่งที่คนอย่างผมจะกิน
เธอควร ยำสินะ
ไม่ใช่จ้ะ หมู
เนี่ยอ๋อหมูฉันนึกว่าเธอจะกินยำส้มโอ
ผมชอบกินหมูอะไรพวกนี้มากเลย
เป็นหมูสามชั้นไหมอันเนี้ย
ใช่
ทอดกะปิมาเลย
ดูชิ้นแบบ บ่มๆ ไม่ต้องดมมาจากเดี๋ยวกินก็ได้กิน
<laughs> เราออกแนวก้าวร้าวเหมือนกันนะหลังๆอะคือแบบเออก้าวร้าวต่อสู้เหลือเกิน
อืมอืมอืมอร่อยมาก
แล้วกินกะปิชัดไหม
เบาๆ ข้างนอกกรอบ ตรงกลางฉ่ำนุ่ม
อืม
แล้วน้ำจิ้มก็คือนัว
อ่า มันเลิศตรงนี้
อืมอร่อยจังเลยอะ
แต่คือสายเราอะเห็นกุ้งเสียบแบบตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคุณผู้ชมปล่อยผ่านก็ไม่ได้แล้วแบบผักมาแบบสีเขียวสดชอุ่มเวอร์ดูสินี่จันแล้วเนี่ยน้องกุ้งเสียบคือตัวใหญ่มาก
โอ้ อืมหมูทอดกะปิอร่อยจังเลยอะ
อืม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 กุ้งกรอบมากกุ้งดีมากกุ้งเลือดผักอร่อยอ่อนๆเลยคุณผู้ชมเค็มๆมันๆแล้วก็มาตัดความหอมที่กุ้งแล้วก็ไข่สดดีมากสดดีมาก
อืม นี่ใบเหลียงผัดไข่
อืม อืมอร่อย
อืมอืมอืมกุ้งอร่อยมาก
อืมอร่อยเนาะ
คือเขาผัดมา
กรอบแบบอืม
คั่วๆแล้วไข่เขาจะไม่ได้แบบทำจนมันละเอียดเล็กๆเนาะ ยังไม่ให้เคี้ยว
มาเป็นชิ้น
แล้วเค็มๆนัวๆมันๆหอมกลิ่นกุ้งเสียบตอนท้าย
ๆอืม อื
แล้วเลือกใบอ่อนๆมาเลยไม่มีแบบเสี้ยนเลย
ม อืม ของฉันขอตักแกงเหลืองเลย
อืม
เป็นสับปะรดกับออดิบใช่ไหมคะ
สับปะรดกับไหลบัวครับ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่สับปะรดกะไหลบัวจ้าขอลองชิมหน่อยจ้า โอ้อร่อยมากโอ้อร่อยมาก
จริงเหรอ
โอ้ยอร่อยมากเปรี้ยวเครื่องแกงหอมไหลบัวกรอบ
อู้ ชิ้นใหญ่มาก
เนี่ยต้องมีเพื่อนอย่างนี้คนหนึ่งกินไหลบัวคนหนึ่งกินปลาแล้วพอมีสับปะรดมันจะได้ความเปรี้ยวหวานฉ่ำๆแบบ
อืม
อืมอร่อยตาปิดอร่อยมาก
อืม
อืมดีแล้วก็
อืมพอเป็นสับปะรดอ่ะมันเพิ่มความหวานให้น้ำแกงนิดนึงเนาะ
อร่อย
เผ็ดไม่มากนะครับเครื่องแกงหอมไม่ขมเลย
ไม่แล้วเวลากินอ่ะคุณผู้ชมมันทำให้แบบต่อมรับรสนะเนาะจะอยากกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีกเงี้ยสดแล้วสดอีก
แล้วปลาแบบชิ้นใหญ่มาก
โอ้ยอร่อยมาก
อืม
อร่อยมากแกงเหลืองอร่อยมาก
อืม
ไปไปที่น้องส้มโอซะหน่อย โอ้ยต้มโอชิ้นใหญ่จังทำไมน้ำเขาเหมือนน้ำปลาหวานเลยอะ
ใช่มันดูมีความหนืดหนืด
เนาะ
มันจะไม่เจิ่งนองแบบเหลวๆอะ
น้ำคือน้ำปลาหวาน
อ๋อเพราะมันทรงเครื่องไงคุณ
เออเหมือนกระท้อนทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นส้มโอ
เหรอ
อืม
อืม อืม
ดีเลย
เป็นน้ำปลาหวาน
อืม
ส้มโออร่อยมาก
อืม
คือส้มโอเขาแบบแน่นๆมาเป็นชิ้นๆเต็มปากเต็มคำนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วเครื่องเขาก็จะมีแบบพวกมะพร้าวคั่วมีพริกสดมีหอมแดงแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาหวาน
อืม อร่อยมาก
อื้อหือ
อร่อยมากที่นี่แบบอาหารใต้แบบใต้แท้เลยค่ะคุณผู้ชมมากินได้เลย นี่นี่รสจัดเลยอร่อยเลย
ขอหมูอีกสักทีหนึ่ง
อืม ดีมาก
โอ้ย สุดยอด
อร่อยเลยคุณผู้ชมคืออันเนี้ยเป็นในส่วนของแบบจำแลงที่พี่พี่แคนดี้เขาก็พูดอยู่แล้วว่าอาหารแบบพื้นถิ่นเลยอ่ะที่นี่ก็มีแต่เดี๋ยวช่วงหน้าจัดใหญ่จัดเต็มกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเราจะมีความปูอลาสก้าเข้ามา
ขนมจีนน้ำยาปู阿拉斯ก้า
แต่เขาบอกว่า รสชาติยังได้ความใต้แท้นะคะเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะใต้แท้จริงไหมสักครู่เดียวกับชีพจรลงพุงค่ะ
ช่วงที่แล้วเราอิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดๆของทางร้านกันไปแล้ว ช่วงนี้ก็ยังมีเมนูอาหารใต้อีกหลากหลายเมนู แต่เมนูเด็ดเมนูดัง เมนูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ทางเราจะพลาดได้ยังไง ให้ตามลิตาและปอไปดูกันเลย หน้าตาของเมนูขนมจีนน้ำยาปูอลาสก้าจะเป็นแบบไหน
ของหวานชิดซ้ายเพราะของคาวจะมาอู
โอ้
้
คุณพระขอบคุณค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ต้องลุกสำรวจ
คุณนี่มันปูทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ว่าบอ อุ้ยขอบคุณค่ะธรรมดาเขากินกันกี่คนคะพี่ อ๋อธรรมดาสี่ท่านเราจะกินกันสองท่านนี่แหละ ถ่ายเลยนะโอ๊ยหันไปบอกหันไปสั่งด้วยนะแล้วหยิบเออเอาเลยกิน
เอาแล้วเหรอ สตอไหมคุณ
สตอเลยมา
กุ้งผัดกะปิสตอสตอผัดกะปิกุ้งกะปิผัดกุ้งสตอไหนพูดสิ
โอ้โห กะปิผัดกุ้งสตอสตอผัดกะปิกุ้งใช้สติอยู่นะเนี่ยที่นี่เป็นผัดสตอกะปิกุ้งหรือผัดกุ้งกะปิสตอ
ผัดสตอกะปิกุ้ง แล้วแต่นะครับ
หนึ่งส่วนสามของกุ้งกุ้งตัวใหญ่มาก
ที่นี่อย่างที่บอกวัตถุดิบเขา
อืม
คัดเลือกมาอย่างดีนะครับ
ผัดเหมือนกินรสมือแม่ที่บ้านเลยกรอบมากคือเราผัดที่บ้านอ่ะจะหอมกะปิใช่ไหมแล้วก็จะมีหอมใหญ่ใส่มาให้หวานหวานนิดนึงง่าเอออ่าได้จ้ะ
จริงเหรอ อ่าหวานหวาน อืม
อืมกะปิหอมมากกะปิที่นี่หอมมาก
อืม อืมอืมอร่อย
แล้วสตอกรอบกรอบอืมดีเลย
อันนี้เป็นผัดกับพริกกระเทียมเนาะ
อืม
ไม่ใช่แบบใส่พริกแกง
ใช่แล้วเดี๋ยวขอกินไข่พะโล้ก่อนอันนี้เป็นไข่พะโล้ที่ชื่อเต็มว่าไข่พะโล้หมูสามชั้น ซี อี โอ
อืม
ก็คือเป็นการตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติเจ้าของร้านพี่แคนดี้ใช่ไหมคะ
เจ้าของสูตร
ไข่จุกมากแต่ประเด็นก็คือหมูทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้ว่ามาลอยๆเทงเต้งแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เฮงเต้งผมไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
เทงเต้ง <laughs> อุ๊ย
เห็นนะผู้ใหญ่แบบรุ่นแม่รุ่นยายใช้อ่ะ
ฉันก็ใกล้ๆแล้วแหละ
อ๋อกำลังเป็นคุณแม่
กำลังแล้ว อืม
อืมลอง
น้ำพะโล้อร่อย เป็นพะโล้แบบหอมเบาๆ คือกลิ่นอะจะเป็นซีอิ๊วแล้วก็เป็นกลิ่นของเครื่องพะโล้
ไม่เลี่ยนอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เลี่ยน ไม่หนัก ราดข้าวได้ ซดเปล่าๆได้
แล้วไข่เขารัดตัวดีมากเลยอ่ะ อืมอร่อย
อืมอร่อยมากดีมากเพื่อนๆ
เราจะ move to ขนมจีนเหรอ
กินอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย แล้วก็ราดเนื้อปูลงไปเลย คุณพ่อคุณแม่โอ้ย
โอ้โห โหชิ้นใหญ่มาก
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เนื้อกรุบมากเหรอเนื้อหวานเนื้อสดเนื้อกรอบอืมอร่อย
อุ้ย โอ้โหดูขาสิ
ขาใหญ่มาก
โอ้โหพี่เล็กตากล้องก็ขาใหญ่นะครับเขาเป็นครูสอนดำน้ำ
อย่า ครูสอนดำน้ำใช่ไหม
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
<laughs> ติดต่อได้ที่ไหน
ที่นี่เลย คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวพี่เล็กไปตอบ คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปของเรา
น้ำยาปูที่นี่ก็คืออร่อยแล้ว เพราะว่าเครื่องแกงเขาว่าข้น
อืม
กะทิหอมคือเนื้อแน่นหวาน
จริงเนื้อแน่นจริง
เนื้อแน่นมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
ของอร่อยแบบนี้ต้องค่อยๆละเมียดครับ
เออต้องค่อยๆละเมียดค่อยๆกิน อันนี้นะคะก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นของหวานที่เป็น signature ของที่นี่ที่มาเราต้องกินก็คือมะม่วงหนึ่งลูก และข้าวเหนียว เธอราดกะทิลงบนข้าวเหนียวหรือราดลงบนมะม่วง
ข้าวเหนียวครับเอาเป็นว่าอย่าราดนอกจานแล้วกันราดตรงไหนก็ราดไปเถอะ
<laughs> อุ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้ความอดทนน้อยจังเลยอ่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า อืมอร่อยข้าวเหนียวเรียงเม็ดถั่วทองกรอบๆแล้วมันไม่ได้มูนจนแฉะ
อืม อืม
หอมกะทิเบาๆแล้วคือตัวมะม่วงคือดินมากๆอร่อยอ่ะแล้วดูดิกินกันไปก็คือครึ่งนึงแล้ว
ไหนลองสิ
<laughs> แล้วใช้มะม่วงนิดเดียวนะแต่ข้าวเหนียวหายหมดละ
อืมหวาน
หวานจริง
อืมน้ำกะทิอร่อยมาก
ใช่ เข้ามาแล้วสั่งแล้วนะข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมาก
อืม อืมอร่อย
อืม
ร้านครัวจำแลงแปลงกาย ร้านอาหารใต้ตำรับความอร่อยจากสงขลาที่รังสรรค์เมนูให้เข้ากับสไตล์คนกรุงเทพ อย่างเมนูเด็ดของร้านก็คือ หมูทอดกะปิ ผัดสตอกะปิกุ้งหมูสับ กุ้งตัวใหญ่ ทานพร้อมกับสตอกรอบๆเพิ่มรสชาติความอร่อยด้วยหัวหอมใหญ่เข้ากันสุดๆ และอีกหนึ่งจานเด็ดที่พลาดไม่ได้ก็คือ ขนมจีนน้ำยาปูอลาสก้าชิ้นโต น้ำยารสเข้มข้น และยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกสั่งอีกเยอะแยะมากมาย ชีพจรลงพุงทานแล้ว ต้องบอกเลยว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
จริง ร้านครัวจำแลงแปลงกายครับมีทั้งหมดห้าสาขาสาขาที่เรามาวันนี้นะครับคือสาขารามคำแหงซอยสี่นั่นเอง
ค่ะ อืม
ใครสะดวกที่ไหนก็สามารถไปที่สาขานั้นได้ก็พิมพ์เข้าไปใน Google Map ได้เลยนะครับครัวจำแลงแปลงกายครับผมเที่ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
ใช่ใช่ ค่ะ
สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง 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 ครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่หน้าร้านเลยครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าหน้าร้านเต็มอะค่ะซอยเล็กๆตรงข้ามกับร้านเนี่ยเขาก็จะมีที่จอดอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งวันนี้ต้องย้ำกับคุณผู้ชมก่อนว่าโปรโมชั่นที่ให้แฟนๆรายการชีพจรลงพุงสำหรับร้านครัวจำแลงแปลงกายจะจำกัดเฉพาะสาขารามคำแหงซอยสี่เท่านั้นนะคะสแกน
อืม ครับ
คิว อาร์ Code กดรับสิทธิ์แล้วแคปหน้าจอค่ะเอามาโชว์ที่ร้านครัวจำแลงแปลงกายทานอาหารครบ หนึ่งพัน บาท
ครับ
รับฟรีไปเลยนะคะกับข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งชุดแบบนี้มูลค่าสองร้อยแปดสิบบาท
อร่อยมาก
แต่จำกัดแค่สิบสิทธิ์เท่านั้นนะคะและย้ำว่าเฉพาะสาขารามคำแหงซอยสี่ด้วย
ครับ อืม
มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆใครได้ไปหมดเขตสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า
ถูกต้องครับผม อร่อยจริงๆ อยากให้มาลองนะครับผมเป็นอาหารใต้ที่
อืม อร่อยมากยุ้ยให้ฟรีเลยอ่ะ
รสชาติเข้มข้นแบบพอดีอ่ะ
ใช่
แล้วก็วัตถุดิบดีครับผม
อร่อยจริงๆและวัตถุดิบดีอืม
ส่วนใครที่อยากไปกินอีกแซ่บหนึ่งที่เราพาไปตอนแรกนะครับ
อ่ะ
อาหารอีสานต่างๆ ไก่ย่างต่างๆนะครับก็พระรามเก้าไก่ย่างได้เลยนะครับผม
ค่ะพระรามเก้าไก่ย่างค่ะ อืม
ครั้งหน้าจะพาไปอิ่มอร่อยที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยกับชีพจรลงพุงนะครับ ไปกดติดตามแฟนเพจของเราครับ แฟนเพจชีพจรลงพุง ไอ จี กับ TikTok ลงพุง AMARINTV กันไว้ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยใส่เอามาจากไหนอีกอะ
มันไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าน้องปอน้องปอไม่กินไข่แดงเพราะกลัวคอเลสเตอรอลหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวแต่ไม่ชอบ
ไข่เจียวกินได้
มันได้
คือไม่เห็นก็ไม่ว่าไม่เห็นก็ไม่ว่าอะไร
ฮะ นะครับ มีทั้งหมด
ค่ะ
ห้า สาขาด้วยกันสาขาที่เรามาเนี่ยจะคือสาขารามคำแหง
อืม
รามคำแหง
AMARINTV.